เมื่อเวลา 23 นาฬิกาของวันที่ 22 มิถุนายน 2564 นะครับ เกิดเหตุรถเทรลเลอร์บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์หัวลากยี่ห้ออีซูซุสีขาว หมายเลขทะเบียน 71-9422 สงขลานะครับ ตกจากกลางสะพานคู่ขนานลอดอุโมงค์บ้านหน้าควนนะครับ ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะครับผม มาดูภาพเหตุการณ์กันนะครับผม คลิปนี้ต้องขอบคุณคุณจูเนียร์พีรพงศ์เป็นอย่างสูงนะครับ ที่อนุเคราะห์ให้คลิปเรามานะครับ
ยังดับไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ ขอให้หลีกเลี่ยง ตรงสะพานหน้าควน รถติดหนัก ตรงสะพานหน้าควน
ไฟไหม้เหรอครับ
รถตกสะพาน
อะไรนะ
สิบล้อตกสะพานครับ
โอ้โห
นั่นแหละสิบล้อขับตกสะพานเมื่อกี้ระเบิดตุ้มเลยอ่ะ
สะพานนี้ถล่มเลยเหรอพี่
ไม่ใช่ระเบิดตุ้มเลยอ่ะมันเฉียงลงข้างล่าง หลับได้ไหม
โอ้ โน่นไม้เจียมเลยนู้น นายเจ๊งนู้นไม้เจียมเลย ลงมาแบบนั้น ตรงกลางสะพานเลย ตรงกลางสะพานเลย นี่กำลังฉีดน้ำเลยไหมเนาะ
น่าจะ มีคนอยู่
อะไรครับ
ไหม
น่าว่ามีอ่ะ
มีเหรอ
เห็นเขาว่ามีนะเห็นเขาว่ามีนะ
อ๋อ
แม่งเมื่อกี้แม่งได้ยินเสียงระเบิด
ระเบิดไปถึงได้ยินไปถึงหมู่บ้าน
ได้แล้วตอนแรกผมเคยได้ยินเสียงระเบิดไง
ดังตุ้งตุ้ง
ว่าหม้อแปลงระเบิดผมเห็นทำไมมันสามครั้งซ้อนเลยผมว่าไม่ใช่แล้ว
คันเดียว เพิ่งกลับมาเมื่อกี้นี่ผ่านสะพานนี้ไม่มีอะไรที
ถ้าออกมาทางคงคาพี่อะได้แบบนั้น
ครับ
ถ้าว่าหลับในเลยตรงนั้น น้ำมัน
ทำไมดับเพลิงเขาไม่ลงข้างล่าง
อะไรพี่
ต้องลงมาข้างล่างคันหนึ่งอะ เขตเข้าไป
ใช่ผมว่าแหละเดี๋ยวเขาน่าจะดับจากข้างบนก่อน
อืม